สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาส่งการบ้านหุ้นอีก 1 ตัวนะครับ ที่มีพี่ๆ FC เนี่ยขอเข้ามาทางคอมเมนต์อีกเช่นเดิมนะ นั่นก็คือ ATP30 หรือบริษัท ATP30 จำกัดมหาชนครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับใน Time Frame Month สำหรับ ATP30 เนี่ยเขานะครับเข้าตลาดมาช่วงประมาณเดือนสิงหาคมของปี 2015 เมื่อเข้าตลาดมาแล้วครับช่วงแรกเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็มีการกลับตัวเป็นขาขึ้น แล้วก็ย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับในโซนตรงนี้เนี่ยที่ราคามีการย่อตัวลงมานะครับ ราคาเคยลงมาแตะจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดของเขาเลยนะ อยู่ที่ประมาณ 61 สตางค์ครับช่วงประมาณเดือนมีนาคมของปี 2020 จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ณโซนตรงนี้เนี่ยราคาเนี่ยเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขานะครับ อยู่ที่ประมาณ2บาท70 สตางค์ช่วงประมาณเดือนเมษายนของปี 2022 นะครับ จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาณโซนปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าณโซนปัจจุบันที่ราคามีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคานะครับลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ จากไฮที่สูงที่สุดของเขาเลยนะครับ ลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดนะโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับ ก็ต้องถือว่าน่าสนใจนะโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาประมาณ 70% เนี่ย ก็ต้องถือว่าน่าจับตามองนะครับ สำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 92 สตางค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ราคา 92 สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของแนวรับแนวต้าน เดี๋ยวผมอาจจะต้องขออนุญาตขยาย time frame นะครับไปใน time frame week เพราะว่าจะได้ดูจุดที่มีนัยสำคัญให้ชัดนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาตีเส้น Fibo นะครับเพื่อหาแนวรับแนวต้านกัน ผมจะใช้ Fibo นะครับแบบ retracement แล้วก็จะลากแบบขาลงนะครับ ซึ่งผมจะใช้ high ของแท่งนี้เลยที่ราคา2บาท70 สตางค์ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะครับ แล้วก็จะ ใช้ low ของแท่งนี้นะครับที่ราคา1บาท78 สตางค์ซึ่งเป็น low ก่อนหน้าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาราคามาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญนะครับเขามีอาการยังไงนะช่วงที่ราคาเนี่ยหลุดแถวๆเส้นนัยยะตรงราคา1บาท78 สตางค์เนี่ย เมื่อหลุดลงมานะครับ ก็พยายามกลับขึ้นไป test อยู่พักหนึ่งนะครับ เมื่อไป test แล้วไม่ผ่านเนี่ยทีนี้ราคาก็หลุดลงมาที่เส้นนัยยะตรงลบ 38.2 นะแล้วก็พยายาม test อยู่แถวๆเส้นนัยยะตรงลบ 38.2 อยู่พักหนึ่งนะครับ เมื่อไม่ผ่านเนี่ยแน่นอนว่าโอกาส 90% ในกรอบนี้ทั้งลงและขึ้นนะครับ ราคาเนี่ยก็หลุดลงมาที่เส้นนัยยะ ลบ 61.8 จากนั้นเหมือน พยายามกลับขึ้นไป test อยู่ 2 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เมื่อไม่ผ่านเนี่ยทีนี้ก็หลุดลงมาที่เส้นแนว รับตรงเส้นระยะตรง 100 นะครับที่ราคา 86 สตางค์นะแล้วก็เหมือนจะ มีอาการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา 92 สตางค์เนี่ยณปัจจุบันนะครับ ราคานี้ถูกแพงยังไงนะน่าสนใจไหมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของงบการเงินนะครับ แล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กัน มาดูในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์ครับ ATP30 หรือบริษัท ATP30 จำกัดมหาชนนะเขาทำอะไรสำหรับลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ยก็เป็นผู้ให้บริการรถโดยสารขนส่งบุคลากรระหว่างแหล่งที่พักอาศัยในเขตชุมชนนะครับ ไปยังโรงงานอุตสาหกรรมหรือสถานประกอบการโดยเฉพาะในเขตนิคมอุตสาหกรรมในภาคตะวันออก และพื้นที่ภาคอุตสาหกรรมอื่นๆของประเทศไทยนะซึ่งได้รับใบอนุญาตผู้ประกอบการขนส่งไม่ประจำทางจาก กรมการขนส่งทางบกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลหลักทรัพย์เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันดีกว่านะเรื่องของงบการเงิน มาดูในส่วนของงบการเงินครับ เป็นงบไตรมาส 1 ของปี 68 สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้านนะครับหนี้สินอยู่ที่ประมาณ 723 ล้าน ถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าเกินครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองลบไว้ก่อนนะ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 543 ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย แน่นอนว่าตั้งแต่ปี 64 นะครับถึง ปี 67 เนี่ย ส่วนของผู้ถือหุ้นของเขานะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะ สำหรับรายได้รวมครับไตรมาส 1 ของปี 68 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200 ล้าน ถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ย ตั้งแต่ปี 64 นะครับถึงปี 67 เนี่ย รายได้รวมของเขานะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของกำไรสุทธิครับไตรมาส 1 ปี 68 อยู่ที่ประมาณ 15 ล้าน ถ้าดูจากกำไรสุทธิเนี่ยปี 64 นะครับถึงปี 66 เนี่ยกำไรสุทธิของเขาลดลงนะจากนั้นเนี่ยปี 67 เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะครับโดย กำไรสุทธิของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นจากทุกปีเลยนะครับเพิ่มขึ้นกว่าทุกๆปีเลย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 627 ล้านนะครับเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 543 ล้าน ผมมองว่านะปัจจุบันเนี่ย เราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับมูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ 543 ล้านนะแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ก็ 627 ล้านนะครับ เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กนะครับมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ประมาณ 80 สตางค์นะ เราซื้อตอนนี้ก็ประมาณ 92 สตางค์ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลนะครับ ก็มีการจ่ายปันผลนะครับอย่างต่อเนื่องนะโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบเกิน 3% ขึ้นไปอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิทธิประโยชน์กันนิดนึงนะครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ครับการจ่ายปันผลของเขาเนี่ยก็จะจ่ายปีละ1ครั้งนะครับ แล้วก็สำหรับเงินปันผลของเขาเนี่ย ทุกปีนะครับก็จะมาจากกำไรสุทธิล้วนๆนะตรงนี้ถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นนะครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้น ของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยถ้าดูจากหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ประมาณ 50% นะผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ 33% ถ้าดูจากในสตรีมมิ่งเนี่ยก็ต้องถือว่า มีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้นะครับเริ่มที่จะค่อนข้างที่จะน้อยนะโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบนะให้ต่ำกว่า 30% นะครับ รายใหญ่ครับถือในนามบุคคลนะอยู่ที่ประมาณ 13% ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงนะ สำหรับข้อมูลจาก fact sheet นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของงบกระแสเงินสดเรื่องของ เงินสดสุทธินะครับจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ATP30 เนี่ยก็มีการลงทุนนะครับอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็สำหรับ อัตราส่วนหนี้สินนะครับต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.3 เท่านะครับตรงนี้ จากกราฟนะครับแล้วก็เรื่องของงบการเงินนะผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยยังคงแพงอยู่เล็กน้อยนะครับเนื่องจากจุดที่1เลยนะก็เรื่องของ มูลค่าหลักทรัพย์นะครับตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่627 ล้านนะเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่543 ล้านผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ย เรายังซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับตรงนี้เป็นจุดที่1จุดที่2ก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีครับอยู่ที่ประมาณ80 สตางค์ เราซื้อตอนนี้ก็92 สตางค์นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อแพงกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะตรงนี้เป็นจุดที่2นะครับ ส่วนจุดที่3เนี่ยผมก็นำเรื่องของหนี้สินนะมาประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับสำหรับหนี้สินตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าเกินครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองลบนะครับเป็นจุดที่3ในความคิดส่วนตัวครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับตรงนี้ สำหรับสายเทคนิคครับราคาณปัจจุบันอยู่ที่92 สตางค์นะซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายเทคนิคเนื่องจากณตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ย มาอยู่แถวๆเส้นระยะลบ100นะครับแล้วก็ยืนได้เหนือเส้นระยะลบ100ด้วยที่ราคา86 สตางค์ก็ต้องถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งครับเนื่องจากณตอนนี้ราคาเนี่ยผมมองว่าน่าจะเอาอยู่นะแถวๆเส้นระยะลบ100ก็มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะลบ 61.8 อีกครั้งหนึ่งที่ราคาบาท 21 ซึ่งในกรอบนี้เนี่ยระหว่างเส้นระยะลบ100นะครับกับเส้นระยะลบ 61.8 ทั้งขึ้นนะครับและลงในกรอบนี้มีโอกาส 50% นะครับก็ต้องถือว่า ราคาเนี่ย น่าจะมีโอกาสนะที่จะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะ ลบ 61.8 นะครับที่ราคาบาท 21 อีกครั้ง และถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถกลับขึ้นมา test ได้นะครับ แล้วก็ ย่ำได้ไม่หลุดนะครับ ผมมองว่าก็มีโอกาสนะที่ราคาจะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะตรงลบ 38.2 ที่ราคา 1 บาท 43 สตางค์ตรงนี้เป็นต้านถัดไปนะครับ เนื่องจากในกรอบนี้เนี่ย ทั้งขึ้นนะครับและลงในกรอบนี้มีโอกาส 90% นะครับ สำหรับสายเทคนิคนะผมมองว่าโซนปัจจุบันเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับสายเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ATP30 หรือบริษัท ATP30 จำกัดมหาชนนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้อีกเช่นเดิมนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้การบ้านเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทยอยทำออกมาให้นะครับเนื่องจากก็ ช่วงนี้ติดภารกิจค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงครับยังไงต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับในส่วนของการวิเคราะห์ครับหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ สำหรับช่องครับเช่นเดิมครับยังไงก็ต้องขอฝากช่องด้วยนะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปให้ผมด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ